มารับไอ้ขาวน้อยโอ้มีปั๊มลมบ่ครับยางอ่อน
นี่ค่ะ
<laughs> นะครับ ปั๊ม เสร็จแล้ว นี่นะครับ ตรงไหนโอ้ตรงนี้ที่ว่ามันอันนั้นน่ะ
โอ้ของบ่เฮ็ดให้เห็นบ่
โอ้ โอ้
อืม
นี่เห็นบ่ครับตรงนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ด นี่ นี่ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ไง นี่
เออนี่
อยู่ในประกันที่อันนั้นมายังบ่ทันได้ทำ
ตรงไหนแน่แล้วจ้ะตรงนั้นก็ตรงนี้เหรอ
แมน
เดี๋ยวเราเขียนเบิ่งอีกอันเด้อเพราะว่าเพิ่นเห็นสองจุดที่เราบ่ทัน ใช้ไฟเหลียวมาใส่แบบนั้น
ใส่แบบนั้นเห็นไหมเพราะว่าตอนที่อันถามตอนนั้นน่ะบอกว่าอยู่ในอันนั้นแล้วจังซี่นะแม่
แต่เดี๋ยวต้องถามอีก
นะครับโดยรวม ก็ประมาณนี้อันนี้คือซากเศษอะไรที่เอาคืน
ตรงนี้มันก็คิดว่าเขาบ่อันนี้เขาเอาสิไปซื้อซื่อ
บอกเขาเลื่อนตู้อยู่เขาขยับตู้ไม่เด้ เพราะสั่นพอมันห่างยับออกไปพี่เลย
ล้างให้ด้วย
อันนี้ก็
<laughs> มันเขียนไว้ล้างให้ด้วย
<laughs>
เจ้าก็มาล้างให้ด้วยนะ
อ่ะประมาณนี้นะครับ
ลูกเขามันอยู่น้ำจังโดน
นอนอูราวๆถ้าได้เฮ็ดตั้งแต่พฤศจิกาเนาะ
ไปจิกอะ
พฤศจิกาจนมกรานะครับนี่เสร็จแล้วนะครับ
อันนี้มันเป็นอิหยังที่
เสร็จแล้ว ฮะ อันนี้ก็
ตูนลงมาเบิ่งได้ละ
เดี๋ยวนะ อลูมิเนียม เอา ล็อกได้บ่ล่ะนี่
อันนี้มันเป็นสายไฟอหย่างไรเพิ่น
เออสายไฟที่เขาเดินมาแยกไว้หั่นล่ะ
นี่ไหมนี่ไหม
เออ